พินัยกรรม พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ แก่ลูกหลานชาวอโศก ขอให้พวกเราตั้งใจภาคเพียรปฏิบัติ ศีล สมาธิ ปัญญา มรรคแปด ให้ยิ่งยิ่งขึ้น คำสอนที่มีก็ขอให้นำไปทบทวนปฏิบัติ แล้วเราจะได้สิ่งที่เป็นทรัพย์แท้ๆจริงๆ เมื่อคุณได้ทรัพย์สมบัติอริยะอย่างนี้แล้ว คุณก็จะเข้าใจสัจจะลึกซึ้ง แม้อาตมาจะพลัดพรากจากไปชั่วคราวบ้าง หรือนิรันดร์ก็ตามแต่ เป็นเรื่องธรรมดา อาตมาก็ต้องมีวิบากของอาตมา เป็นวิบากที่แท้จริงด้วย ก็ต้องเป็นไป จะให้อาตมาอยู่ยั่งยืนถาวรนิรันดร์เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น พวกเราต้องไม่ทะเลาะวิวาทกัน อวิวาทะ สมณะโพธิรักษ์ 5 มิถุนายน 2560